สวัสดีค่ะพบกับช่องน่ารักน่าเลิฟนะคะ วันนี้เราจะมาแกะ แอล โอ แอล หลังจากที่เราแกะวันนั้นนะคะ อืม แกะไม่ออกอีก อืมออกแล้ว
เอาเก็บใส่ถุง
นี่สีทอง โอ้แข็ง อืม <laughs> ตัวต่อแกะไม่ใช่ L O L
อืม เลโก้
แต่ข้างหน้าเขียนว่า L O L นะ
มันไม่ใช่หรอกร้านแบบนี้ เราซื้อมาจากร้านยี่สิบบาทลูก
ไม่ร้านยี่สิบบาทมันมี L O L หนูเลือกผิด ใส่ไม่ได้เหมือนเดิม นี่ อันนี้จะใช่ L O L ไหม อืม หน้าเหรอหรือหลัง ใส่หน้ามั้ง ใส่เข้าไม่ได้ โอเค ใส่ผิดหรือถูกเนี่ย
ไม่รู้อ่ะอันนั้นน่าจะอยู่ข้างหน้าป่ะ ไหนดูดิ ไหนดูดิข้างหน้าข้างหลังอ่ะ เอาดูดีๆก่อนนี้ข้างหลังหรือข้างหน้า
ผิด แต่แค่เปลี่ยนหัวเอง
เออมันแค่ง่ายๆ
แต่ว่าตัวมันจะอยู่ทางหน้า
เออช่างมันเถอะ
ใช่ไหม อืม อืม ไม่ อืม
ได้กี่ตัวแล้วอีกตัวหนึ่งไปไหน
ยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวใส่ประกอบให้ดู โอ้ยตัวนี้ใส่ยาก ลืมใส่กางเกงอีกแล้ว
เขาใส่กล่องมันไว้อะ
อืมอืม
หนูไม่ชอบใส่กางเกงมั้งมันเลยไม่ใส่ให้
อืม นี่ เอาเอลมาอุ๊บ มันจะตอนนี้ นี่อันนี้ก็
อันนี้มันตัวยาวใช่ไหมถ้าไม่ใส่มันถ้าใส่ไว้มันก็ใส่กล่องไม่ได้
นี่ก็ไม่ นี่ก็เหมือนกันนะ ไม่ต้องใส่กางเกง เอารวมไว้ด้วยกัน ลืมไปนี่ใส่ประกอบ อืม อันไหนหน้าหลังอันไหนหลังหน้า นี่ไม่ถูกโอ้ถูกแล้ว เนี่ยอันไหนหน้าไหนหลัง นะ ไหนหน้าไหนหลัง
ไหนดูดิ
แป๊บนึง เดี๋ยวหมุนแขน ผิดหรือเปล่า นี่เหรอ ไหนหน้าหลัง นะ นะ ไหนหน้าหลัง ตอนนี้เหรอ อันนี้มันตูด
หงายหลังนะภู นั่งดีๆ
อืม อืม อึ๊บเดี๋ยว ตัวนี้สูงกว่า ดูสิ อุ๊ย นี่เรามาแกะอันนี้ เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน อึ๊บ อย่า เดี๋ยวขอปิดอันนี้ก่อนนะ เฮ้ย ไม่ลง นะ
หมดยัง
โอเค
หมดยัง
ฮะ
หมดยัง
เราไม่ถ่ายอ่ะ
อ่าอยู่นี่ไง
เอาแล้วไม่แต่ง
เอา
อืมเนี่ยที่แกะ ไว้นะ หาที่แกะยากกินเหลือเกิน แล้วก็แกะจานนี้ หาที่แกะยากเย็น อืมชั้นที่สามมาอีก
ไม่รู้อ่ะถามมันเมื่อวานเลย ก็ไม่รู้ของอะไร เออ ก็คุณอยู่โรงพยาบาลว่าของของมาส่งยังไม่ได้สั่งอะไรเลย
นี่ อันนี้อาจจะใช่นะ อึ๊บ เดี๋ยวแกะขยะก่อน
มันยังมันยังไม่บอกเลย เออ เออมันมันบอกว่าแต่ว่ายังไม่ได้สั่งเลย
นี่เปิดยังไง
เออมันบอกอยู่อยู่โรงพยาบาลใช่ไหม
ดึงขึ้นเหรอ
เนี่ยมีของมาส่งบอกผมยังไม่ได้สั่งอะไรเลยก็วาง
เฮ้ยมันมีให้หมุนเว้ย นี่มันหมุนได้ด้วยอ่ะ ดูดิ L O L หมุนได้ ไม่
ป้าป้าทุกอย่าง
หมุนหมุน หมุนรอบแล้วก็ไม่มีอะไร ดึงออก
เฮ้ยตั้งแต่อันน้อยยันอันใหญ่ยังไม่เคย
โอ้ มันดึงออก
สั่งอะไรเลยนะ
นี่ทุกคนมันดึงออก
คนนั้น
อุ้ย
เออคนนั้นน่ะรู้อยู
ได้แล้ว
่
มันคือตัวอะไร
แต่ว่าพ่อไม่ใช่ น้ำมังคุดกองกอง
หืม เกม เกม แม่
น้ำมังคุดกองห้า
มีเกมด้วย แม่ แม่ มีเกมด้วยดูดิ
เอามาคุยคนนั้นน่ะเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะให้
ชึบ
ตัวโคชงให้
ชึบ
เออไม่ใช่ไอ้
วางเกมไว้ก่อน อืม
เอ้าขวดเล็กๆขนาดแขนยังไงก็โคชงอยู่แล้วขวดละสามร้อยสี่
ที่แกะมันมีให้สามอัน
เฮ้ บ้านยาน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เออไปบอกเขาว่า
สิบโอเคแกะอันนี้ก่อน
เอาน้ำมังคุดดองห้าขวดเขาว่า
อึ๊บ
แต่แกไม่รู้ว่าแต่มันไปซื้อร้านไอ้ไอ้บ้านยาเนี่ยสองครั้งแล้ว
อืมแกะไม่ออก อ๋อได้แล้ว รองเท้า
แต่ผมไปถึงมันจะอยู่ซ้ายมือของเขา
อะไร แว่นอะไร แว่น แว่นค่ะแว่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ แต่สีมันจะต้อง
แต่ผู้หญิงผู้หญิงอ้วนไป
อะไรมันดูใหญ่ๆกระเป๋าหรือเปล่า
เอารถไปจอดขาย อันนั้นเขาเนี่ย ที่แกไปขายไอ้
กระเป๋า เบบี้
มีคนเขาโทรถามทีนึง
เด็กน้อย
นานหลายวันแล้วเขาบอกเงินเขายังไม่ออกแล้วเงินออกผมจะสั่ง
จะดูเด็กน้อยก่อน
ก็นั่นเอาคุณอยู่ไหนกันเนี่ย ยังอยู่โรงพยาบาลเขาบอกอยู่โรงพยาบาล ผมพี่สั่งได้ไงผมยังไม่ได้สั่งอะไรเลย ผมบอกงั้นนะพี่สั่ง โอ้
ลูกบอลบวกอันนี้ อืม
มันโทรมาเรื่อยพ่อค้าเจ๊พอพ่อที
จึ๊บ อื
พ่อหมี
ออืมอืม
อะไรต่ออะไรโทรเรื่อย โทรติดตามอยู่นั่นแหละ
จึ๊บ
ไม่เอา มันกินแล้วมันไม่ดีมันไม่ดีขึ้นไง เลยไม่อยากรับ
เขาบอกว่าให้เอาเด็กตัวนี้ลงไปในน้ำ หนึ่งเอาเด็กลงไปในน้ำ สาม สามอะไร เด็ก ผมเด็กทำไม อืมเดี๋ยวลองทำดู นี่ดู นี่ ไม่มีน้ำค่ะ ไม่มีน้ำ แหม ไม่มีน้ำแฮะ
ทำไมจะเอาน้ำไปทำไม
อืมนี่ของเล่น
อ้าว
เพราะว่าเขาบอกว่า
เอาน้ำไปทำอะไรตาจะลงยัง
เขาบอกว่าให้เอาเด็กมาใส่น้ำ
ก็เดี๋ยวค่อยใส่
เดี๋ยวค่อยใส่ เด็กบ้านเด็กใหญ่กว่าเด็กอีก จืบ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 
เอาหน้าคนหายไปนะ
อยู่นี่
อืม หมดยัง
หยุดเลย
เอา